ชาเขียวเย็นๆ สูตรสกัดด้วยเครื่องชงใหญ่ ดึงความหอมขั้นสุด สูตรนี้ชงสดใหม่แก้วต่อแก้ว รสชาติที่ได้จะเข้มหอมลึก กลิ่นมัทฉะหอมๆเน้นๆ ป่ะ เริ่มทำกัน step ที่หนึ่งชั่งใบชา เพื่อควบคุมคุณภาพให้อร่อยเท่ากันทุกแก้ว สูตรร้านเฮียปริมาณใบชาที่ใช้คือ สิบห้า กรัม เฮียใช้ชาเขียวเหนือผสมชาเขียวใต้อย่างละ ห้าร้อย กรัม ใส่แผ่นกระจายน้ำช่วยเพิ่มการสกัด รสชาติที่ได้จะเข้มและหอมขึ้น กดน้ำครั้งที่หนึ่ง สามสิบมิลลิลิตร และพักบ่มชา สามสิบ วิ จังหวะที่เราบ่มชาจะบาน แล้วส่งกลิ่นหอมออกมามากขึ้น เมื่อพักครบ สามสิบ วิก็กดต่อจนได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตามสูตร สังเกตนะครับ ถ้าเป็นชาที่สกัดสดใหม่ จะมีครีมมาออกมาหอมๆ หัวนมผง ศูนย์จุดห้า และตามด้วยน้ำตาลอ้อย ศูนย์จุดห้า ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบมัน ไม่ใส่หัวนมผงก็ได้ แต่จากที่เฮียสังเกต ลูกค้าที่สั่งชาเขียวนมเย็นสไตล์ไทย ส่วนใหญ่จะชอบแบบชาหอมๆ รสชาติหวานมัน feel แบบอากาศร้อนๆ กินแล้วชื่นใจ ต่อไปนมข้นจืด สามสิบ นมข้นหวาน สามสิบ และท็อปปิ้งด้วยฟองนม ในส่วนของความหวานมันต้องถามลูกค้าทุกครั้งว่าชอบหวานระดับไหน หวานมากหวานกลางหวานน้อย ต้องใส่ใจและปรับให้ตรงกับที่ลูกค้าชอบนะครับ ค่อยๆรินน้ำชาอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า จังหวะที่รินบอกเลยโคตรหอม ถ้ามีลูกค้าเดินผ่านต้องหันหลังกลับมาซื้อแน่นอน ปิดฝาชาเขียวเย็นๆ ร้านนัมเบอร์ สามสิบหก พร้อมเสิร์ฟ เห็นชาเขียวแวบๆ ที่ร้านนัมเบอร์ สามสิบหก ทุกช่องทาง Shopee Facebook Lazada TikTok ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ